มั่วแล้วเนี่ยมางี้แล้วนะ <laughs> โปรไฟล์ไม่มี คือแบบมันมีเยอะมากเลยอ่ะแบบทำคลิปหรือว่าไลฟ์อยู่แล้วก็บอกมั่วแล้วบอกมาสิมั่วเรื่องอะไรเรื่องตรงไหน พูดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ยจะรู้ไหมว่ามั่วเรื่องอะไรจะได้อธิบายให้ถูกไง จะได้แบบ บอกได้ไงว่าแบบเออตรงนี้ ขยายความว่ายังไงเงี้ยอยู่แบบมั่วแล้วมั่วอะไรล่ะ พูดมาเป็นสิบเรื่องจะไม่ถูกเลยเหรอ <laughs> ก็นะคนเราก็แปลกเหมือนกันเนาะ ขอแค่ได้พิมพ์อะอะไรก็ได้เงี้ยนะ การทำนายอนาคตจากจิตสัมผัส หรือฌานมันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนคะ อนาคตมันถูกกำหนดไว้บางส่วนใช่ไหม ที่เหลืออยู่ที่เราลงมือทำไหมคะ มันไม่แม่นหรอกนะมันไม่แม่นหรอกนะครับการทำนายอนาคตไม่แม่นนะครับไม่แม่นนะขนาดพระอรหันต์ยังทำนายไม่แม่นเลยนะ แล้วนับภาษาอะไรกับผู้ที่มีจิตสัมผัสใช่ไหม <laughs> มันก็เป็นการเดานั่นแหละเป็นการเดานะ บางทีมันก็เป็นภาพปรุงแต่งเหมือนกันอนาคตมันสับเปลี่ยนได้ตลอดตามกาลเวลานะครับ อย่างวันนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาผมนะ เขาก็บอกว่าเพื่อนเขาเป็นสิบคนน่ะไปดูดวงที่เนี่ย แม่นมากเลยนะอย่างเงี้ยแต่พอดูเขาเนี่ยไม่ตรงเลยสวนทางหมดเลยดูยังไงก็ไม่ตรงอย่างเงี้ยนะ ผมก็บอกเขาว่าผมก็ถามว่าปฏิบัติธรรมใช่ไหมนั่งสมาธิใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่อย่างเงี้ยนะ ก็ภูมิธรรมนะภูมิจิตภูมิธรรมนะถ้าหมอดูคนนั้นน่ะมีภูมิจิตต่ำกว่าเราเงี้ยเขาจะดูเราไม่แม่นนะยังไงก็ดูไม่ได้นะ อย่างเราเราจะไปดู ดูจิตดูอารมณ์ดูวาระจิตของครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะดูไม่ได้ครับมันจะเพี้ยนหมดเลยนะจะเพี้ยนหมดแต่ครูบาอาจารย์ดูเราเนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยนะ ผมก็นั่งคุยกับเขาอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะเข้าหมดเลย <laughs> ทายถูกหมดเลยอย่างเงี้ยนะผมก็แนะนำอ่าชีวิตเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะเดินไปในทางนี้นะอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาปรึกษาอย่างเงี้ยนะ ทำงานรปภดีไหมครับดีหมดนะครับทุกอาชีพดีหมดนะ ถ้าเป็น ธุรกิจสีขาวนะเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับดีหมดนะ ดีทุกอย่างนะอยู่ที่เงื่อนไขของเรานะเรารับได้ไหมรปภทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยทำกะดึกกะเช้าเนี่ยเรารับได้หรือเปล่าเงี้ยนะ ถ้าเรารับได้แล้วก็ไปดูเงินเดือนไง เงินเดือนเท่านี้ กับงานแบบนี้เรารับได้ไหมถ้ารับได้ก็ก็ดีนะก็ดี อย่างสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยหลายๆคนน่ะอยากเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเพราะอะไรจะได้จับโจรอย่างเงี้ย พอได้เป็นตำรวจจริงๆไม่เอา <laughs> ไม่เป็นละพอโตขึ้นมาไงรู้ไง โอ้เป็นตำรวจไม่ได้หยุดเลยนายเรียกก็ต้องไปอย่างเงี้ยไปรายงานตัวตีหนึ่งตีสองก็ต้องไปอย่างเงี้ย จะทำคดีนี้แต่นายไม่เล่นด้วยก็ทำไม่ได้จับไม่ได้อย่างเงี้ยนะ เงื่อนไขเยอะแยะ <laughs> เมื่อก่อนก็เป็นครูเหมือนกันใช่ไหม โตขึ้นอยากเป็นครูเงี้ยอยากสอนคนอย่างเงี้ย พอ โตขึ้นมาเอาเป็นครูไม่ได้สอนอย่างเดียวนี่หว่าเงี้ยต้องทำแบบประเมินต้องสร้างกิจกรรมโน่นนั่นนี่ต้องทำแผนการสอนอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> ลำบากนะ เรื่องอาชีพนะ ก็ต้องดูนะครับว่าตัวเองอยากทำอะไรนะ ตอนตอนโตนะอยากทำงานอะไรประเภทไหนอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องศึกษาไว้ก่อนนะครับ